ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ พี่เลี้ยงบีฟมาบอกว่าให้ร้องเพลงนะคะ Thank you เด้อเสนอคำบอกกล่าวนางก็ลอยฟังเฝ้าทะยานมุ่งหุนหา ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ขอบคุณบอสณวัฒน์นะคะที่เอ่อเปิดประสบการณ์ให้เด็กคนหนึ่งได้แสดงความสามารถพิเศษ แล้วก็สรรสร้างเวทีที่ดีแบบนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังสรรสร้างอาชีพให้กับนางงามทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าตอนแรกโบก็ขายของใน TikTok ไม่เป็นเหมือนกันนะคะ ก็บอสก็คือให้ทุกอย่างค่ะ ให้โอกาสแล้วก็ให้อาชีพสร้างรายได้ให้กับนางงามทุกคนด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้บอสด้วยค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณนะคะ พี่เลี้ยงโบวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เขาไปอยู่ที่อเมริกาแล้ว ขอขอบคุณพี่ไมค์คิวด้วยนะคะ ที่ชักชวนให้โบเข้าสู่วงการค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ปูนิ่มนะคะ วันนี้มาทำผมก็อยู่ไหนเอ่ย <laughs> ค่ะ ขอบคุณพี่ปูนิ่มด้วยนะคะ ที่ฟันฝ่าอุปสรรคกับโบนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเครื่องขึ้นบขสไปประกวดที่สกลนครเกือบสิบชั่วโมงเลยนะคะ ถือว่าก็ไม่อยากร้องไห้เลยอะ <laughs> ก็มีความพยายามมากนะคะ อยากได้มงมิสแกรนด์สกลนครมากก็นั่งบขสไปกับคุณแม่นะคะ สิบชั่วโมงก็นั่งมาแล้วนะคะ ทั้งไปแล้วก็กลับด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณแม่ด้วยนะคะ มาวันนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจของโบที่สุดเลย แล้วก็พี่สาวนะคะ และอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยค่ะ ห้องเสื้อพัทรวีนะคะ วันนี้ก็สนับสนุนให้เสื้อผ้าโบสวยมากตลอดการประกวดนะคะ แล้วก็ห้องเสื้อมหาราณีค่ะ แล้วก็เอ่อมีหลายห้องเสื้อเลยนะคะ ก็มีห้องเสื้อสุโขนะคะ แล้วก็พลางกูลนะคะ แล้วก็ห้องเสื้อคำพลค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เอ่อสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณน้องชายนะคะ ตะวันฉายค่ะ ที่มาช่วยพี่สาวคนนี้นะคะ แต่วันนี้น้องไม่มาช่วยพี่สาวขายปลาสลิดด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องมากๆ แล้วก็ขอขอบคุณบีด้วยนะคะ ปอทที่ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันนะคะ แล้วก็อะไรนะคะ <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากนะคะ ที่ให้กำลังใจโบมาเชียร์โบ แล้วก็ ให้กำลังใจตลอดทุกครั้งที่กลับมาจากการประกวดนะคะใน Miss Grand Thailand นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สุดท้ายนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืม Miss Grand คนนี้นะคะ เรนโบว์ชมพูนุชแน่นอุดร Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
วันนี้นะครับน้องสาวผมสวยมากๆ และในปีนี้เธอจะเป็นรุ่นพี่แล้ว อีกไม่กี่อึดใจเดียวครับ จะมีรุ่นน้องมารับมงต่อจากเธอกับ Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ แต่ในช่วงนี้ครับ มีกำลังใจที่จะมอบให้เธอ ขอเชิญคุณเพชรครับสำหรับผู้อำนวยการกองประกวด Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับเรนโบว์ชมพูนุชแน่นอุดร Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสาม ไม่ว่าน้องสาวคนนี้นะครับ จะเดินบนเส้นทางไหน ทั้งในด้านธุรกิจ หรือว่าวงการนางงาม อยากให้ทุกท่านติดตามผลงานน้องสาวคนนี้ และพี่กันคนหนึ่งครับ จะเป็นกำลังใจและจะติดตามเรนโบว์ตลอดไป ซึ่งเมื่อปีที่แล้ว พี่กันได้ประกาศชื่อผู้หญิงคนนี้ บนเวที Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสาม ภูมิใจมากๆในตัวน้องสาวคนนี้ครับ และตอนนี้พี่เพชรก็มีช่อดอกไม้จะเป็นกำลังใจให้กับน้องเรนโบว์เช่นเดียวกัน ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเพชรผู้อำนวยการกองประกวด Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ ครับ เป็นอีกหนึ่งภาพที่ประทับใจมากๆนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้อำนวยการกองประกวด Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ คุณเพชรครับ และก็ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับเรนโบว์ชมพูนุชแน่นอุดร Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสาม ครับ